การที่เราได้มีของอร่อยชุบชูใจของเราในแต่ละวันเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุด
เพราะพี่รักไหม
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือถูกกว่าที่ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ย้ำนะ Hashtag ถูกกว่าที่ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด คุณต้องย้ายมาอยู่ข้างถูกเพราะมันถูกจริงๆนะ บอกเลยวันนี้พูดเองหาว่าเวอร์มีคนไม่ใช่คนด้วยเป็นทีมเลย มากันเป็นทีม จะมายืนยันว่าของที่นี่เขาถูกจริงนะจ๊ะ ไม่ได้มาแค่คนเดียว มากันถึง สิบสี่ คนแน่ ไปทักทายกันเลยนะครับ ต้อนรับด้วยนะครับ พีพีกฤษฏ์เตตะวันและ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
นี่คุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่ทันอะไรคุณก็จะคอมเมนต์กันแล้วเหรอ
เฮ้ย เรา รัก คือวันนี้มันต้องมันต้องสู้จริงๆครับใครไม่สู้มันก็อยู่ไม่รอดนะครับ
อ่า อ่ะแต่ก่อนจะอ่า แก หนึ่งมงหนึ่งหมื่นเนาะเออนะครับ น้องๆบัสล่ะเป็นไงบ้างวันนี้ได้มาสนุกกันรู้สึกไงบ้างครับ
เอรู้สึกไงบ้างครับ
อ่า รู้สึกว่าสนุกมากเลยครับที่แบบว่าได้มาโต้วาทีเอาจริงไม่เคยโต้วาทีมาก่อนเลยชีวิตนี้
อ๋อ
ใช่นี่เป็นครั้งแรกฝากเอด้วยนะครับทุกคน
จ้า
ขอให้กำลังใจเอด้วยนะครับ
อ่า ฝั่งนี้ละฝั่งนี้อารันอารันรู้สึกไงบ้างครับ
ผมว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยนะเมื่อกี้ที่ไปหารถ
อืม
แต่แบบได้ไปได้ไปเจอเบียร์ทั่วประเทศไทยมาแล้วครับที่พี่บอก
จ้า เออ
ครับแล้วก็วันนี้ผมบอกเลยพวกผมอะทีมทีมนี้ไม่มีทางแพ้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมีคนนี้อยู่ในทีมครับเขาไม่เคยแพ้ครับ
ไหนจ๊ะ
จริงเหรอมาคริสไม่เคยแพ้จริงเหรอ
ไม่เคยแพ้เลยพี่เต ไม่ว่าจะแบบ
อุ้ย เดี๋ยวรอดูวันนี้
วันนี้เจอแน่มาคริส
ต้องรอดูวันนี้
สีน้ำเงินก็คือ เยี่ยมมาบลูถูกผมนะ
เออ ให้มันได้แบบนี้
อะไรอ่ะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ได้
อย่ามาอย่ามา
บลูทูธผมนะครับผมนะครับ
เออ เต เอาหลังถ้าเกิดทำอะไรก็คือปรึกษาน้องๆด้วยแต่ชื่อทีมว่า
อย่ามาบลูทูธผมนะครับ
โอเคนะครับ
เฮ้ยหรือว่าอันนี้อันนี้อันนี้อย่ามาพิงผมนะ
เออ
งงเลยดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ผมผมไม่ใช่นนทนนท์ผมจะทิ้งคุณทำไม
ทุกคนอยู่ในความสงบครับ
เด็กๆต่ออย่างครับ
เด็ก
เก็บแรงก่อนเก็บแรงก่อนเดี๋ยวไม่พูดทีเดียว
เด็กๆอยู่ในความสงบ พีพีพูดชื่อทีมตามพี่เพราะมันจะมีผลกับการโหวต
อ่ะก็ได้ครับ
คือไม่มีใครพิงกว่าเราหรอก
ไม่มีใครพิงกับพี่หรอก
อ่า
โอเค
ไม่มีใครพิงกว่าเราหรอกปะทะอย่ามาบลูถูกผมนะ เต้เต้พี่พูดเลยนะขนาดที่พูดให้อ่ะพี่ยังอายเลยอ่ะ
ผมดูไม่อายเหรอ
จริงๆมาดูเลิศเอาล่ะ แฟนๆถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานจ้ะตอนนี้เขาอาจจะยังรักกันอยู่แต่หลังจากนี้เนี่ยอาจจะมีการต่อสู้จนเลือดตกยางออกได้ นะครับเอาล่ะก่อนเวลาให้สิบวินาทีรับฝั่งตรงข้ามหน่อยเต้รับเขาสิบวิเริ่ม
ไม่เป็นไร
ไม่บังด้วย อ่ะ
ทีมผมนะครับ
หมดสิทธิ์ฉันไม่ให้สิทธิ์แล้ว ทีมพีพีค่ะ
สิบวิละครับ
เริ่มค่ะ
คือไม่อยากจะพูดอะไรเยอะ
เออ
เพราะว่าเจ็บคอแล้วนิดนึง
เออ
แต่ว่าเดี๋ยวไปเจอกันแน่
อ่า เดี๋ยวมาเจอกันแน่โดนแน่เพราะไม่มีใครพิงเท่าเราหรอกอ่า ของเราชื่อทีมอะไรนะอีกที
อย่ามาพูดถูกผมนะ
ข
ขอบคุณนะน้องๆทุกคน
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะฝีปากไม่เป็นสองชั้นก็ถูกกว่ากับยักษ์ติแรกของเราในยักษ์ติที่ว่า อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
เฮ้ย แค่ชื่อก็
แค่ชื่อก็
ไม่เป็นไร
สอง
เอาล่ะเชื่อว่าทั้งสองทีมนี้นะครับแต่ละคนเนี่ยก็คือสายกินกันอยู่แล้วแต่ฝั่งไหนล่ะจะเป็นสายกินที่เด่นว่าอารสชาติถูกใจจะเค็มจะเผ็ดจะหวานจะอะไรเต็มที่เลยบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างไปหาหวยตังเอาได้หมดจริงๆแล้วฝั่งไหนจะเป็นฝั่งที่อะไรสายกินพอดีตามหลักโภชนาการหวานเค็มมันต้องพอดิบพอดีสิตอนนี้เราตั้งโพลไว้ใน X Lazada ที เอช แล้วนะครับเข้าไปเริ่มโหวตกันได้เลยจ้า เอาล่ะตอนนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเรา
เก่งขนาดนี้นี่ผมต้องชนะแล้วแหละเพราะว่า แล้วก็ทีมบลูโทษครับ
หมดเวลาไปจ้ะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งคำเราหนึ่งคำคมหนึ่งคำคม
อะไรครับ
ถึงผมจะไม่หล่อถูกใจใครแต่ผมอร่อยถูกใจคุณนะครับ
อ่า อ่ะปรบมือปรบมือทุกคน ฝ่ายเสนอของเรานะครับกับ
นะครับ ทำไมถึงมีคำคมเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับผม อร่อยถูกใจแต่ไตถูกตัด
ชัดเลยมี
คำแรกติดใจคำต่อไปติดเตียง อร่อยเต็มเปี่ยมโซเดียมเต็มคำ รสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ารสปอเต็กตึงมารอแล้วครับ
กินกินกินสามคำสวดอภิธรรมสามคืนฮะ
เฮ้ย
ต่อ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 
การกินของถูกอนามัยเนี่ยมันดีต่อใจและดีต่อตัวเองนะครับแล้วผมเนี่ย ก็ชอบกินครับ ยังไง เอางี้ผมฝากไว้แค่นี้ดีอุ้ยฝากไว้แค่นี้ดีกว่า เลือกกินตอนนี้ชีวิตดีตอนหน้า แต่ถ้าอยากจะเลือก อาราห้า ให้มาห้าผมนะครับ อาราห้า ยัง
ถึง
ผมจะเป็นน้องนะครับผมจะเป็นน้องที่สุดแล้วต้องมาแข่งกับพี่คนที่โตที่สุดเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่า
ครับ เออ
ว่า
ว่าอะไร
ผมไม่กลัวหรอก
เออ
ผมกลัวตัวเองมากกว่าตอนเนี้ย
อารันครับ อารันว่าไงบ้างครับ
ผมเหรอ ตามนั้นครับ เป็นไงเป็นกัน
ตามไหน
เป็นไงเป็นการ
นี่คุณคุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะเนี่ย
คุณรอฟังคุณรอฟังคุณรอฟัง
เอาล่ะเด็กๆ ตั้งใจฟังให้ดีครับนี่คือคู่ที่สองกับญัตติแรกของเราเราจะเริ่มกันที่ฝ่ายเสนอ
พวกผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอร่อยถูกใจตายถูกตัดครับแต่ผมจะบอกพวกคุณว่าสุขภาพดีถูกใจความสุขในหัวใจคุณก็ถูกลืมเหมือนกันนะฮะ
อ่า
เพราะว่า เพราะว่าการที่เราทำงานเหนื่อยใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วว่าคือชีวิตพวกเราทำงานเหนื่อยทำงานหนักเราก็ต้องหาความสุขและความสุขหนึ่งเดียวที่ไม่ใช่หนึ่งเดียวสิความสุขส่วนใหญ่มันก็มาจากการกินเหมือนกันแล้วก็ถ้าสมมุติกลับมาเนี่ยเราก็คงอยากกินหมูกรอบอยากกิน บุฟเฟ่ อยากกิน หมูกระทะ
เออ
ไม่ใช่มากินแบบบรอกโคลี
เออ
ถูกไหมว่า กินไปเถอะครับอาหารอร่อยถูกใจเพราะยังไงอ่ะ หัวใจของเราก็คู่กันเออ
ครับทีวสุเข้ามาอย่างนี้ผมก็อยากจะชื่นชมฝั่งคุณนะที่แบบคุณแบบเน้นเรื่องกินของถูกใจอย่างเงี้ยด้วยคำคมเหล่านี้ครับ อร่อยปากแต่ลำบากพุง
เออ
ถ้าคุณไม่รักตัวเองอ่ะแต่ผมก็ยังรักคุณนะ
โอ้ย
ไม่ไม่
อย่างนี้เลยเหรอ
คือผมอ่ะเป็น personal trainer BUS
อ่า
ผมก็ต้องห่วงเรื่องนี้ให้ BUS ไง
อ่า
ซึ่งคืออาหารทุกอย่างครับมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียใช่ไหมครับแต่คือคุณอ่ะต้อง
อ่า
balance ให้มันดีๆอ่ะ
หน้าสองเริ่มมาแล้ว
ซึ่ง ถ้าเรากินอาหารไม่ดูโภชนาการเนี้ยคุณอาจจะป่วยขึ้นมาก็ได้
เออ
ซึ่งป่วยขึ้นมาแล้วเป็นยังไง
เป็นยังไงพี่รัน
เสียเวลาไปโรงพยาบาล
เออ
เสียเงินอีก
เออ
แล้วเสียใจก็ไม่รู้ด้วยนะ
เออ
เออนั่นแหละแล้วคีมครับชอบกินหวานไหม
ครับ ชอบชอบกินมากเลยไปไปตรวจสุขภาพมาน้ำตาลเกินมาห้า
โอ้ซึ่งถ้ากินหวานมากเกินไปจะเป็นยังไงรู้ป่ะ
เป็นอะไร
ก็มีหวานใจไงเฮ้ยไม่ใช่ก็สุขภาพไม่ดีไง ครับผมแต่ ถ้ารักผมและอยากอยู่กับผมไปนานๆนะครับก็ขอให้เลือกทานอาหารที่ถูกหลักอนามัยแต่สุดท้ายเนี้ยคือคนเราอ่ะมันก็เลือกเกิดไม่ได้หรอกเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าเราเลือกทานอาหารที่ถูกต้องได้
เออ
เพราะฉะนั้น
เออ
มาช็อปที่ถูกกว่าได้กับ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับผม
หมดเวลาไปอย่างแม่นยำเลยทีเดียวนะจ๊ะ
อร่อยถูกใจ
ชื่อทีมคุณว่าอะไรนะ
อร่อยถูกปาก
ชื่อทีมคุณ
อย่ามาบูถูกผมนะ
เออ เตครับคุณอย่าลนสิและ เราจะให้โอกาสทีมอย่ามาบลูถูกผมนะพูดก่อนนะครับคุณเตคุณต้องขมวดปมแล้วว่าการถูกปากของคุณมันสำคัญมันดีกว่าอย่างไรถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองไปครับ
ครับผม ครับผมอย่างที่จังทีบอกนะครับว่าของอร่อยจะเยียวยาทุกสิ่งเป็นเรื่องจริงนะครับ
ครับ
คือชีวิตเราเนี่ยเจอกับสิ่งโหดร้ายมาเยอะแล้วครับทั้งแบบหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานแสงแดดมลภาวะต่างๆนานานะครับการที่เราได้มีของอร่อยชุบชูใจของเราในแต่ละวันเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดของวัน
ครับเต
คือผมอยากจะบอกว่าเวลาเราทำงานเหนื่อยๆกลับมานะครับแบบไปดูหนังเนี่ยเราก็อยากจะจกป๊อปคอร์นกินไม่ใช่จกเมล็ดเจีย
เออ
หรือเรากลับไปบ้านนะครับดูละครตบตีกำลังมันเลยเราก็อยากจกส้มตำแซ่บๆไม่ใช่อยากจกนัตโตะขมๆหรือว่าอยากจกมะระขี้นกเออ
เออ
กินมะระขี้นกกินอาหารไม่อร่อยตาปีพลาดช็อตสำคัญอีก ตีนกาขึ้นอีก
อุ้ยตาย
มีแต่จะต้องมีแต่จะเสียนึกออกไหมครับคือถ้าเรามีความคือการที่เรากินอาหารอร่อยแล้วเราเครียดเราไม่มีความสุขเนี่ยมันเหมือนเสียเวลาสามมื้อของวันน่ะไปกับไปกับความทุกข์ในการแบบต้องมาทนกินของแห้งกรังของเหม็นคาวเขียว
เออ เออ เออ
เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
เข้าใจอ่ะเข้าใจ แล้วนี่ทุกคนทุกคนจะบอกว่า คือถ้าจะบอกว่ามีความสุขในวันหน้าคือรอให้แบบเหมือนแบบชีวิตข้างหน้าแบบสุขภาพไม่ต้องครับสุดท้ายปลายทางเราคือความตายเหมือนกันหมด
จ้ะ
ถึงเราไม่ตายจากหมูกรอบเราก็ตายจากฝุ่นควัน
อุ้ย
สู้เราตายอย่างฟินๆมีความสุขกับชาบูหมูกระทะหมูกรอบตายไปศพสีชมพู
ว้าว
ศพสีชมพูน้ำเงินเป็น Lazada เพราะเราสั่งของ Lazada กิน ดีกว่าตายแบบขมขื่นตายแบบเหม็นเขียวตายแบบฟืนคอกับอกไก่ มันเครียด
เออ
ยังไม่หมดผมจะพูดต่อ
ไม่ได้ไม่ได้หยุดครับหยุดครับทุกคนอยู่ในความสงบ
ผมยังมีเรื่องจะพูดต่ออีกให้ทุกคนได้ทราบเกี่ยวกับการกินของอร่อย
ทุกคน ทุกคนอยู่ในความสงบนะครับ ตอนนี
ผมยังไม่หมดเรื่องพูดสองนาทีมันไม่พอหรอนะครับ
้ เตอยู่ในความสงบนะครับ ครับผม อยากให้คุณใจเย็นๆ เพราะตอนนี้คุณปีนขึ้นไปในอารมณ์ที่สูงเกินไปแล้วนะครับ คุณต้องลงมาก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากกินอาหารที่มันอร่อยเราต้องซื้อจากไหนครับ
คือถ้าเราซื้อธรรมดาเราก็เสียเงินแบบธรรมดาแต่ถ้าเราอยากได้ส่วนลดสูงสุดถึง
แล้ว
หนึ่งหมื่น บาท ต้องซื้อที่ Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครับ
อ่า
ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำด้วยครับ
มันปลื้มมันจึ้งคุณทำถูกต้องพอคูปองกว่า
อะไรนะ
ส่งให้ไงส่งให้เพราะคูปองกว่า
หนึ่งหมื่นบาท
เออ
อย่าลืมครับทุกคนกินของอร่อยครับ หมกพวกพวกไปฝากป้า อกไก่ป้าไม่กิน
เออ
ไม่ฟิน
ถามเต้ตรงๆเลย พูดทำไมครับเมื่อกี้ เอาล่ะ อย่ามาดูถูกผมนะทำไปได้ดีทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ยไม่มีใครพีคเท่าเราหรอกน่าจะหนักใจแล้ว
เหนื่อยฮะ
คุณพีพีคุณต้องปิดท้ายให้สวยงาม
คือเขาโกงมากพี่ขอเกริ่นก่อน
ทำไมครับ
เขามีโทรศัพท์มาตรงนี้แอบไปจดโพยมาก่อน
เออ อุ้ยตาย
แต่ของอย่างเงี้ยไม่จำเป็นหรอกเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะคิดสดให้ดู
พี ดังนั้นพีพีจะโยนสคริปต์ทิ้งเลย โยนเลย พร้อมไหมพี่พี
พร้อมครับ
และนี่คือถูกอนามัยจากทีม ไม่มีใครพีคเท่าเราหรอก
คือน่าจะบอกก่อนว่าอยากจะตายแบบไหน ทุกคนต้องตายเหมือนกันใช่ไหม แต่ตายแบบที่มีคุณค่าคือตายแบบที่รักตัวเอง
อ่า
อ่า การที่พี่ได้รักตัวเองเนี่ยทำให้พี่มีแฟนที่ดี
อ่า
มีหน้าที่การงานที่ดี
อ่า
พี่มีรถพี่มีบ้าน
อ่า
เพราะพี่รักตัวเอง เพราะพี่รักตัวเอง เออ รักตัวเองทำยังไง ก็ต้องกินของดีๆ คือถ้าพี่เตจะไปกินของทอดของทอดอะไรอย่างเงี้ย คือบอกเลยว่า no no มาก
เออ
no no เลย คือมันแบบ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วก็ของที่แบบของที่ดีเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขออ่านนะคะ คือหากเรารับประทานอาหารที่ดีเนี่ยและมีประโยชน์เนี่ยร่างกายจะหลั่งสารเคมีในสมองที่ชื่อว่าเซโรโทนินนะครับทำให้พี่แบบว่าคิดอะไรออกทั้งหมดทำให้มาดีเบตกับพี่เตตรงนี้ได้ และจะทำให้พี่การชนะการแข่งขันครั้งนี้ด้วย แล้วถ้าแบบไปกินของทอดของทอดอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เส้นเลือดในสมองอุดตัน แล้วยังไงอีกป่วย ป่วยก็ทำงานไม่ได้ แล้วก็จะแพ้เหมือนทีมนี้ไง
พี่จริงพวกเรายังไม่แพ้นะอย่าไปยอมแพ้เขาโอเคครับ
และยังไงอีก เพราะฉะนั้นการเลือกกินของที่ถูกอนามัยเนี่ย เหมือนเป็นการให้กำลังใจตัวเองด้วย เรามีกำลังใจให้ตัวเอง เราก็มีกำลังใจให้แฟนๆทุกคน เออ คือแฟนเนี่ยมีอยู่
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
อยู่ในใจเสมอ และ Lazada ก็อยู่ในใจพี่เสมอ แล้วยิ่งช็อปจาก Lazada สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดถูกกว่าเยอะมาก รีบไปตามไปช็อปกันเลยครับ
หมดเวลาไปอย่างสวยงามนะครับกับทีมไม่มีใครพีคเท่าเราหรอกนะจ๊ะบอกเลยว่า you are what you eat คุณกินอะไรเข้าไปมันก็ได้อย่างนั้นดังนั้นดูแลตัวเองต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราโดยเฉพาะอาหารทีม พี พี ได้ไป ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง และทีมเต สี่สิบแปดจุดเก้า ไม่มีใคร ทีมเจ้าเหลืองเป็นผู้ชนะ
จำไว้นะครับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าสุดท้ายกระเต่ามันเอ้ยกระต่ายมันก็จะแพ้ภัยตัวเองไปเอง
อ่า
เอาล่ะ
เต่ามันจะวิ่งแซงขึ้นมาให้ดู
ทุกคนอยู่ในความสงบจ้ะแน่นอนครับการแข่งขัน เอาล่ะทุกคน มีเวลาทุบ ยี่สิบ วิจะทุบอย่างไรหนึ่ง
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนซ้อมก่อน
สอง สามไป
อย่าลงพุงนะอย่าลง
พีพีเตยังไม่โดนเลยพีพีเตยังไม่โดนเลย มาดิมาดิ มาดิมาดิทุกคนกลับอยู่ในความสงบ รอดเอาล่ะและนี่คือแค่ยัตติแรกเท่านั้นนะคะบอกเลยว่ายัตติแรกเนี่ยมันก็ถือว่าเข้มข้นมากๆแล้วนะจ๊ะฉะนั้นบอกเลยว่าในยัตติแรกเนี่ยเราจะกินอะไรถ้าเป็นของถูกอนามัยถูกหลักโภชนาการเนี่ยถูก